งฉานทั่วทุ่งสำริด
บุญเหลือ บุญเหลือ ข้า จะไม่ให้เจ้าต้องตายเปล่า ลูกหลานชาวโคราชเอ้ย บัดนี้ บุญเหลือได้เสียสละชีพ เพื่อให้เรา ยังคงเป็นเรา เติบโตรุ่งเรือง ในดินแดนของเรา บัดนี้ ถึงเวลาที่เรา ลูกหลานชาวโคราช ต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อปกป้องทุกสิ่งอย่าง ที่หล่อหลอมวิถีชีวิตพวกเราชาวโคราช ให้ยาวนานสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน ขับไล่อริราชศัตรู ให้พ้นแดนโคราชบัดเดี๋ยวนี้
วีรกรรมของท้าวสุรนารีและนางสาวบุญเหลือ วีรสตรีผู้เสียสละ ได้ปกป้องให้เมืองโคราชพ้นภัย ท่านไม่ใช่แค่วีรสตรี แต่ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจที่ชาวเมืองโคราช ให้ความเคารพบูชา เป็นลูกหลานย่าโม
ไปแล้ว จะเหนื่อยเพียงใด จะท้อแท้เพียงใด สำนึกอยู่ในหัวใจ เพียงแค่นี้ ก็พอ จะทำทุกทาง จะไม่ถอย ไม่หวั่น จะร่วมมือและช่วยกัน ให้เป็นดังฝัน ที่ใฝ่ และในวันนี้ จะพยายามจนสุดใจ ไม่ว่ายังไง จะดีจะร้ายก็ไม่กลัว น้ำตาที่หยด ที่รับบนพื้นดิน มีสิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้น ที่เธอทูล มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อโลกทุกอย่าง จะขอยึดมันเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยแม่ จะทำทุกทาง จะไม่ถอย ไม่หวั่น จะร่วมมือและช่วยกัน ให้เป็นดังฝัน ที่ใฝ่ และในวันนี้ จะพยายามจนสุดใจ ไม่ว่ายังไง จะดีจะร้ายก็ไม่กลัว น้ำตาที่หยด ที่รบบนพื้นดิน มีสิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้น ที่เธอทูล มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อโลกทุกอย่าง จะขอยึดมันเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยแม่ ที่ร้อนบนพื้นดิน ไม่สิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้นที่เธอทูล มีเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อโลกทุกอย่าง จะขอยึดมันเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยแม่
ขอเสียงประมือดังครับให้กับการแสดงเสียงวีรชน บุพชาติท้าวสุรนารี สำหรับการแสดงชุดนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนักแสดงของเรานะครับคุณเรอิสริยะอภิชัยรับบทย่าโม
คุณวรรณสาทองวิเศษรับบทนางสาวบุญเหลือ
คุณอาชัยเพียรามพิชัยครับ
คุณราตรีวิทยวัฒน์รับบทนางไม้แตน
คุณใจอั้นเชิญยิ้มครับรับบทเทวดากร
คุณอุ๋ยดีคอมเมเดียนรับบทเท่าขาวค่ะ
คุณพิชัยคำสมศักดิ์